สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ทองปาน งวดก่อนเพิ่นให้เข้า 9229 นะครับ งวดนี้ได้มาแล้วนะครับ ด่วนๆ เป็นเลขเป็นโตคือเก่า เพิ่นฝันดี เอาพี่น้อง เพิ่นฝันว่าใด ลองไปติดตามความฝันของแม่ทองปานกันเลยครับ สวัสดีครับแม่ทองปานครับ
สวัสดีค่ะ
คุณยายตำหมากแต่เช้าเด้อนะ <laughs> อาหารว่างผู้เฒ่า
บ่ได้ว่ามันเวียน แต่ว่าคิดว่าเว้ากันยามเว็น บ่ได้จักเบอร์เด้ กลางคืนมาจั่งใด๋ยังมาว่า กูได้อยู่เด้ กูตั๋วมึงตัวเก่าอะ กูได้ 1,500
บ่ได้ยายฝันบ่
เออ ไอ้ว่าฝันได้นี่
เออ ฝันเนาะ
อันบ่ฝันนั่นแม่นเว้ากันแต่ยามเว็นพุ้น ให้มันอันเก่ามาสิงซั่นแหละ
โอ้ บ่รู้ว่าเฮาคือไปเองบ่หรือจั่งใดเด้ แล้วเว็นก็เว้ากันปกติว่าอัน
เออ
บ่ได้ บ่ได้จักหยัง บ่ได้
บ่ได้เงินนำเขาเนาะ
บ่ได้เงินนำเขา
เออ เออ ว่ากลางคืนมาไหนมาฝันกูได้อยู่เด้ มาถิ่มแล้วเด้นี่
เออ
ยามคืนยังมาฝัน
กูได้เด้ กูตั๋วมึง
กูได้เด้ กูตั๋วมึง กูได้ 1,500 ว่าส่ำนี้
ในฝันนั่นน่ะ
เออ
ว่ามันก็เป็นตัวด้วยเนาะแม่ตุ้ย
มันก็เป็นเลขอะ เป็นตัว 1,500
เอ้ย แม่นบ่กล้าแน่เนาะ บ่เป็นละเมอนะ มันเฮาเว้ากันติกว่าจั่งซี้แหละ
เออ แล้วเว้ากันดีเด้
เออ เออ ซุมื้อเนาะ บ่ได้เขาหลายก็ได้ เขาจ่ายใส่หน้าใส่ตาก็บ่ได้ กลายเป็นนี่เก็บว่าเอิ้นใส่มาเซ็นมาซื้อเฮียนเฮาก็คักแท้ หกเสียงพุ่นเนี่ย
เอาฝันเนาะยายเนาะ นี่ฝันเด้อพี่น้องเนาะ เออ นะครับ เรื่องฝันมันบ่ได้เป็นอันดับ แค่ฝันซื่อๆ แค่ว่าฟัง แล้วฝันจังซี่ล่ะ ฝันว่ากูได้ยกตัวมึง
ได้ 1,500
ได้ 1,500 ซั่น มันก็เป็นเลขแล้วเนาะ 150 นั่นแหละแม่ตุ้ย เห็นบ่
แม่น
หรือเป็น 00 ก็ได้
00 ก็ได้
1,500 มันแม่นหยัง 15 ติ
เออ 15 50
15 กับ 50 กับ 00
ศูนย์ตัว
เลขศูนย์ สองตัว ยายกินข้าวเช้าไป
บ่ เขาอยากกินข้าวไปขาย บ่ทันกินบ่อยาก ประมาณช่วงมื้ออื่นกินมาก็มื้อจักมื้อ มันยกหลายก็โอ้ย มันนี่สิว่าไปเก็บยอดมันแล้ว
ผู้ใดหดน้ำให้ยาย
ว่าเนี่ย บัดนี้เขามาหดข้าวโพด มันก็ไหลไปแม่นบ่ล่ะ มันก็ชุ่มไป เอาน้ำใส่ข้าวโพด มันก็ไหลไป ทางนี้บ่ถึงน้ำมันบ่ปานใด
รัฐบาลไทยเนาะ เขาเอา
แต่ว่าซุมเขาแจกมันก็คักไว้ เออ บ่ได้
เออ เออ สารยายจังเขาเถาะ
บ่ได้จักมื้อ
เออ โอ้ ถึงเขาดอก <laughs> นั่นแม่นแนวเรา เออ
แนวเรา
เฮาจะฝันนี่ล่ะ เออ
ฝันก็ว่าก็เว้าอย่างนั้นเนาะ
เออ
กูได้อยู่เด้ กูตั๋วมึงซื่อนะ
1,500 เนาะเนาะ
1,500
1,500 00
ก็บ่ว่ากันนี่ก็ย่างไปเลยก็เลยเว้า
เออกระตัด15ตัว 50
ปากกาว่าห้ามมันเรียกชื่อว่าแม่ล่ะเพิ่นว่าอยู่
แม่นอยู่
โอ้ยเฮาเว้ากันซุมื้อหามันเข้าในสมองเพิ่นว่าเด้กูก็บ่เชื่อดอกหม้องนี้
เออเออ
เว้ากันแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ บัดฝันมันมาเว้าปานว่าคนเว้ากัน
เออ
กูได้อยู่เด้กูตั๋วมึงว่า
อืม
ถามกันมึงได้บ่บ่จังซี่แหมมื้อใดแหม
อืม
กูก็บ่ได้ว่าจังซี่แหม
มักตัวใดซั่นล่ะเนาะ มัก50มัก15เนาะ ยายมักตัวใดซื้อเลขเงิน
วะเลขมันจะมีศูนย์อยู่ดอกมันบ่ออกศูนย์โดนน่ะ
โอ้ยายมัก0บ่05 00ตัวเนาะ15ก็ได้เอ้า เพิ่นมัก00ก็ซื้อเด้อพี่น้อง
เอาไปหลายๆตัวเดียวจะ15เท่านั้น
โอ้มัก15ไว้เน้น15เนาะ
ตัวหลักๆมันตีไปใส่ซื่อๆเนาะ
เออ เอายายเน้นตัวเดียวเด้อ15แล้วเราบอกแล้ว มักตัวเดียว15แล้ว มองเป็นเลขเป็นเบอร์เนาะ เออ ความฝันฝันว่าซั่นล่ะ ฝันว่าอันไม่กาตัว กูได้อยู่
ได้อยู่
กูตัวมึง
ตัวมึงได้1,500
บ่ได้ปัญหาซั่นนะ
แต่ว่ามันอีหยังเนี่ยบ่เว้าไปเด้
เออเขาบอกกันเนาะ เอาไก่เขาสิเป็นโชคลาภล่ะไป
เจ้าของก็คือพ่อว่าเว้ากันยามเว้นกูบ่ได้จักเบอร์จังซี่แหม
เออ
มันทับนอนมาว่านอนฝันว่าจังซั่น
<laughs> ฝันเนาะ
กูได้อยู่เด้
ตกกลางคืนมาเลยมาฝันเดี๋ยว
ยามเว้นเว้ากันมากูบ่ได้จักเบอร์ บ่ได้ก็กินบ่โลดจำบ่เสียสิทธิ์วางที่ละเว้ากัน
เอา อันนี้ความฝันเนาะ ยายเอาฝันสู่ฟังประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็เพื่อเป็นโชคเป็นลาภเด้อนะครับ เออ เออ
บ่ซื้อดอกบ่ซื้อดอกซื้อบ่ได้บ่ซื้อ
เออ1,500ยายว่า เนาะ
ค่ะ
1,500ก็ตัดไป15 50 00แล้วไม่ตุ้ย
ค่ะ
ยายว่าเอา15ตัวเดียวนั่นตัวเน้นแล้วอ่ะ นะเน้นตัวเดียว15แล้วอ่ะ ลองเบิ่งเด้อนำหรือว่า50ก็ได้คือกัน สำหรับแนวทางของแม่ทองปานฝันจังซี่ล่ะพี่น้องวันนี้ หาต้องถ่ายอีกเทื่อนึงก็ได้ฝันดีๆก่อน อันนี้เพิ่นก็ว่าฝันเป็นโตคือกันอยู่
ค่ะ
อันน่าสนใจเลยเนาะ
ค่ะ
ความฝันไหมเราเคยฝันเป็นโต
มีสองเฒ่าหนึ่งเนาะเรื่องกัน
เออเท่าสองเท่าเลย
ยืนเว้ากัน
สองเก่าก็ออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
มึงได้บ่ มื้อใดก็มึงได้บ่บ่แล้วก็ขึ้นมามาฝันวางซั่นเนาะ
อืม
มาขึ้นมาในแนวกันกูได้อยู่เด้กูตั๋วมึงซื้อกว่าบ่ได้ กูได้1,500ไปที่จากกันจอน
อ่ะชัดเจนเรื่องตัวเลขเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
มาเล่นนำกันซุมื้อเนาะเว้ากันซุมื้อนะมันเป็นบ้าบ่
อืม
มันบ่แม่นฝันบัดนี้มันบ่แม่นได้เว้าละเมอ
โอ้ เออมันเป็นฝันเนาะ
เขาแกงมากินเหล็กใส่นางเลยไปจังหัน
ขี้เหล็กก็แซ่บเด้อ
ขี้เหล็กใส่หนัง
หนังเนาะ มันเป็นหยังคือคู่กันนะ
งวดนี้บ่มีเงินซื้อดอก ซื้อเท่าใดก็เบิด บ่ซื้อให้แม่มันดอก ซื้อ 10 บาทก็เสีย 10 บาท
10 บาท เสีย 10 บาท
โอ้ย
100 นึงก็เสีย 100
เห็นเนาะ
มาจากคนเดิน วันเห็นแม่พินเนี่ยนั่นขี่รถไกลไป
แม่พิน หาตัวยากๆ เห็นแล้ว
เห็นตัวได้ไปบ่
ทั้งกันบ่ถือมา
มาตามเพิ่นหรือยังเฮา
บ่ถือมา
เพราะว่าไก่หมู่กันมัน
เด้อ
กูสิเซาเว้าดอกบัด
ใกล้แล้วเด้อนะ
ฮะ
กูสิเซาเว้าดอกบัด
ว้าย ถ้าเว้าได้ลูกหลานสิมาเล่นนำไผ ว้าย พอได้เว้าเล่นนำยายได้ พอได้ว่า
คือตั๋วคน
เฮ้ย มันตั๋วดอก ก็เขาอยู่นี่ 92 <laughs> เขาได้อยู่ว่าเขาอยู่ 92 มันเต็มอยู่เนาะ แม่นบ่แม่ตุ้ย เขาวะ
ก็ 29 ว่างหันกับเขาเต็มๆ ตัว สิว่า
เออ ไม่ใช่ว่าตั๋วอยู่
คู่เดียวจ้อยเนาะ
เออ เดี๋ยวสิมันก็เดี๋ยวบ่มีไผจักเนาะ เขาฝันสู่ลูกสู่หลานฟังไปซั่นล่ะ
ยายก็เข้า 29 คู่เดียวว่างหัน คือสิว่าบ่เข้า
เฒ่าเป็นไรล่ะบัด
ไอ้เดี๋ยวได้ไอ้เฒ่าเนี่ย ไอ้เฒ่าไหนก็จะมาหาเขา บัดเลขออกมา โอ้ย บักหลวนมันมาเอา ก็จะว่าเขาตัว เออ ไอ้เฒ่า
เว้าแล้วบัดต่อไป
ไอ้
เว้าบ่ถือคนสิฟัง
เอา งวดนี้ถือแล้วเพิ่น
งวดนี้ถืก ยายสิฟังว่างวดนี้แถมถืกงวดนี้
มันถืกไง มันถืกหามซ้อได้ มันถืก ถืกคือเก่าล่ะ ยายฝันแม่นอยู่เนาะ ให้เรา โอ้ย ย่านคนว่าคันว่า เออ บ่ว่าดอก ยายเลขเขาดีอยู่
ยาย เขาเจ้าเบิ่งดีคือ
เขาดีก็แล้วเนาะ ฮะ ให้ว่า นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝันเนาะ ฝันว่าแม่กาว่า กูได้อยู่กับตัวมึงว่าซั่นเนาะ นะครับ
ครับ
1,500 ซั่น
เมียเพิ่นว่ามากันหัว โอ้ย ทำมาเลย
เออ 1,500
บ่แม่นแม่มันดอกจังสิไว้เนาะ
เออ นะครับ ก็ 15 นะ ตัด 50 00 ยายมัก 15 เด้อนะครับ สำหรับงวดนี้ของแม่ทองปานเด้อนะครับ ก็ลองเบิ่ง เพื่อมีโชคนำกันสำหรับความฝันของเพิ่น เออ ฝันเป็นโตคือเก่าแล้วเนาะ
ไปถามพ่อใหญ่มากนะ แล้วฝัน
ว่าจะไปอยู่แม่ ว่าสิวางเลย ที่พ่อข่อย สั่นได้แม่เนาะ ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ
เอาฝัน